ค่ะสำหรับการเต้นแอโรบิกแดนซ์นะคะก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งนะคะส่งเสริมเพื่อสุขภาพเพื่อให้มีพลานามัยแข็งแรงนะคะ ที่ท่านเห็น ออกกำลังกายอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นอสมที่อยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่ที่สามหมู่ที่หกนะคะ ก็ถือว่าเป็นโซนสีของเจ้าภาพนะคะ โซนของเจ้าภาพนะคะปีนี้นะคะโซนของเจ้าภาพโซนที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่หกสีขาวนะคะ ค่ะสำหรับกีฬาสากลนะคะวอลเลย์บอลฟุตบอลชายเซปักตะกร้อคู่แรกของวันนี้นะคะขอให้ท่านมารับไปส่งรายชื่อนักกีฬาเพื่อที่จะส่งนักกีฬาของท่านลงทำการแข่งขันนะคะ ค่ะสำหรับระเบียบการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทนะคะนักกีฬาจะต้องเป็นนักกีฬาที่อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองอิเฒ่าของพวกเรานะคะ